พกสั้นทรงโบวี่สวยๆเลยนะครับเล่มนี้สินค้าพร้อมซองหนังแท้นะครับแกะลายแบบเต็มด้ามนะครับผม แกะลายทั้งสองฝั่งนะครับหน้าหลังนะครับเฟี้ยวจัดด้านหลังมีที่ล็อกเข็มขัดพร้อมพกพานะครับกระดุมตัวล็อกหนึ่งตัว แน่นหนาแข็งแรงนะครับเล่มนี้สวยจัดนะครับใบปัดเงากระจกนะครับความยาวรวมอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับผม ใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับเหนียวแข็งแรงนะครับใบมีดปัดเงากระจกทนสนิมกันสนิมเรียบร้อยนะครับผม เงาวิงวิงนะครับเงาตาแตกนะครับเห็นประกายชัดเจนเลยนะครับผม เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับความยาวใบนะครับผมกว้างนิ้วครึ่งนะครับสันหนา สามจุดเจ็ด มิลปลาย slope นะครับน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักพร้อมปอกไม่ถึงสามร้อยกรัมนะครับ สองร้อยเก้าสิบหกกรัมนะครับไม่ถึงสามขีด น้ำหนักเบานะครับ คอนี่เป็นเลสนะครับผมแบบสวมนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มด้ามประกบนะครับประกบไม้แท้สีดำนะครับสันท้ายมีเชือกหนังวัวแท้แถมให้นะครับผม สวยจัดคมกริบแน่นอนนะครับทรงสวยมากตรงนี้ลายหลุมลดแรงเสียดทานนะครับใช้ทำครัวได้นะครับ คมนี่หวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ สินค้าพร้อมปอกหนังมีกล่องให้แบบนี้เลยนะครับผมปอกกล่องสวยๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับทิ้งลิงก์ติดต่อสั่งซื้อไว้ด้านบนครับแอด Line แอด แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะมีแอดนำหน้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ หกร้อยห้าสิบรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับขอบคุณครับ